สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องบ้านน้องภูผานะคะ บ้านเราเป็นคนรักกล้วยไม้สกุลช้างค่ะ วันนี้พบกับ EP 3 นะคะ มือใหม่หัดเลี้ยง เราเลี้ยงที่ฉะเชิงเทราค่ะ หลังจากที่ลงคลิปก่อนล่วงหน้าไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะนำช้างพายค่ะ ที่ตอนนี้กำลังติดช่อดอกนะคะ 1 ต้นประมาณ 6 ช่อดอกเลยค่ะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ ช้างพายนี่ก็คือจะเป็นสกุลช้างที่จะมาช่อแรกๆออกช่อดอกแรกๆเลยนะคะ ในบรรดากล้วยไม้ที่เราเลี้ยงไว้ทั้งหมดของสกุลช้างนะคะ มี2 2 3 ประมาณ 4-5 ต้นนะคะ แต่ว่าจะมี2ต้นที่ออกต้นละ 6 ช่อดอกนะคะ ที่เรานำมาฝากเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็คือเป็นช้างพาย ส่วนต้นอื่นๆก็ทยอยกันออกดอกกันเกือบจะหมดทุกต้นแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะนำภาพมาให้ชมกันนะคะ แต่วันนี้เราจะนำตัวช้างพายนะคะ ที่ติด 6 ช่อดอกมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ตอนนี้กำลังติดตูมอยู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงบานก็จะนำมาให้ชมอีกเนี่ยค่ะ ที่บ้านเราเลี้ยงเนี่ยนะคะ ก็คือเราจะฉีดพ่นด้วยฮอร์โมนไข่นะคะ ก็คือประมาณ 2 สัปดาห์ต่อครั้ง หรือว่าถ้าไม่มีเวลาก็ 1 เดือนต่อครั้งนะคะ แล้วก็จะมี M150 ค่ะ ผสมน้ำนะคะ ก็คือ 1 ฝาต่อน้ำ 2 ลิตรค่ะ ฉีดพ่นให้เขาได้สดชื่น ก็คือถ้ามีเวลาก็จะพยายามได้ทุกอาทิตย์นะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็เดือนละครั้งเหมือนกันค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะ ก็คือเขาจะติดช่อดอกเกือบทุกต้นแล้วค่ะ ตัวกล้วยไม้ช้างพายนั่นนะคะ เขาก็เป็นกล้วยไม้อิงอาศัย แล้วก็ลำต้นตรงเล็กน้อยใบหนาแล้วก็แข็ง แผ่นใบมีสีเขียวขอบใบเรียว ปลายใบจะแยกออกเป็น2แฉกนะคะ เห็นเส้นกลางเป็นใบร่องชัดเจน ขนาดใบของเขาก็จะประมาณ 5-7 เซนติเมตรนะคะ ยาว 25-40 เซนเลยค่ะ ดอกก็จะเป็นช่อรูปทรงกระบอกห้อยลง แต่ละช่อจะมีดอกห้อยหนาแน่นกลีบเลี้ยง และกลีบดอกจะมีพื้นสีขาว มีแต้มสีชมพูนะคะ เป็นแถบกว้างกว่าตัวช้างกะนะคะ กลีบปากสีชมพูแดง ดอกจะมีกลิ่นหอม แล้วก็ช่วงฤดูการออกดอกของเขานะคะ ก็จะประมาณเดือนธันวาถึงกุมภาพันธ์ค่ะ ก็ของเราจะมาเป็นช้างพายก่อนนะคะ เราก็เลยนำภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ สำหรับผู้ที่ติดตามนะคะ ตอนนี้ก็คือที่เราเลี้ยงไว้ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ติดช่อดอกเกือบทุกต้นเลยค่ะ ตอนนี้เรียกว่าแทบจะไม่อยากไปไหนแล้วนะคะ รอลุ้น ว่าช่อดอกเขา จะสวยงามมากแค่ไหนนะคะ ก็คือแค่เรา พยายามดูแลให้เขาติดช่อดอกมาก แล้วก็การรดน้ำช่วงนี้ถ้าเป็นที่ ติดช่อดอกแล้วเราก็จะไม่รดน้ำ ให้โดนดอกเขานะคะ รอลุ้นกันเลยค่ะ น่าจะประมาณ1สัปดาห์นี้ก็น่าจะเริ่มบานแล้วนะคะ เพราะว่าเขา ติดช่อดอกมา สักพักหนึ่งแล้วค่ะ ที่เราเลี้ยงไว้ก็ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ รากเกาะ กับกระถางได้ดีมากๆเลยค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เราถ่ายช่วง แดดแสงแดดส่องถึงนะคะ พอดีมีเวลาช่วงนี้ แสงก็จะจ้านิดนึงอาจจะทำให้ เห็นภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เราเลี้ยงไว้ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ก็คือ เขาก็จะมีร่มแล้วก็มีแสงลำไรนะคะ แต่พอดีช่วงที่เราถ่ายเนี่ยก็น่าจะประมาณช่วง 4:30นะคะ ก็เลยยังมีแสงแดดส่องถึง ก็เลยแสงจ้าไปนิดนึง ก็อาจจะภาพก็อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาติดดอกนะคะ ก็จะมีบางต้นที่ใบก็มีเหลืองบ้างนะคะ แล้วก็ใบเหี่ยวบ้างนะคะ ก็ ด้วยความที่เป็นมือใหม่นะคะ ก็ยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็จะสอนให้เราเรียนรู้ไปเองอะค่ะ ก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วนะคะ ก็คือ น่าจะเกิน 5-6 ปี แต่เราก็ยังคิดว่าเราเป็นมือใหม่อยู่ดี <laughs> วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ